กับแกเนาะ น้องกับแกสบายดีก่อน สบายดี สบายดีทุกคนวันนี้ก็มาพบกับสมมะลี Channel กับร้านหน่อยอีกแล้ว <laughs> อ่า มื้อนี้หนาวแล้วเนาะทุกคนเอ้ยมื้อนี้หนาวแล้วเด้อเบิ่งแตอีอ่าเบิ่งแตอีนางมันแต่งตัวติ <laughs> หนาวแล้วเด้อทุกคนมื้อนี้อากาศหนาวหนาวเย็นแล้ว นี่สบายดีกันที่ไหม ตื่นเช้ามากก็ถือถุงขนมเนาะทุกคน <laughs> ร้านตื่นเช้ามากก็ถือถุงขนมเนาะเดี๋ยวตอนนี้เขาสิไปใส่ไปใส่ ไปใส่ไหม โอ้ โอ้ยอากาศหนาวแล้วทุกคนเย็นเย็นมื้อเช้านี่เมื่อคืนนี้นอนหนาวนอนคดเมื่อคืน <laughs> นอนคดอยู่เมื่อคืนนะทุกคนเมื่อคืนนี้หนาวหนาวยิ้มเมตี้แต่สมัยนึงจ้ะความตื่นแต่นอนร้านความตื่นแต่นอน อ่ะ นักไปน่ะ นักอ่ะ อากาศหนาวแล้วเดี๋ยวตอนนี้เขาสิไปเก็บไข่เป็ด เก็บไข่เป็ดมาขัวกินเนาะทุกคน เก็บไข่ เก็บไข่เป็ดมาขัวกินเนาะ เป็ดมาไข่เห็นบ่กินบ่ไข่เป็ดกินบ่ขัวไข่บ่ กินขัวไข่เนาะ แล้วเขาจะไปเก็บไข่เป็ดมาขัวกินปั่นข้าวเสาลง ดำหน้าเนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้องทรายกับกำลังไถนาอยู่พุ่น ทางหนังเห็นบ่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  นี่ เออ พระทุจาเลยติ ทุจา <laughs> กูบาเพิ่นกำลังกลับจากบิณฑบาตเนาะทุกคน ทางหนังพุ่นเห็นบ่ <laughs> อ่ะ ตอนนี้บ่าวเธอกำลังไถนาอยู่เนาะ บ่าวเธอไถนาบ่ นี่ <laughs> น้องชายกำลังไถนาอยู่เนาะทุกคนมื้อนี้ มื้อนี้เฮาลำไห้ใหญ่เลยมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้จักไห้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยว ไปเบิ่งนำกัน กาเฮาก็ กาเฮาก็สองร้อยมัดน่าจะได้หลายเติบอยู่เนาะ ว้าหนาวบ่แม่ตอนนี้อากาศหนาวหนาวทุกคนบ่ฮู้ว่าลงลงตอนเช้านี้น้ำน้ำก็เย็น <laughs> อากาศก็หนาวจักสิเป็นจังได <laughs> อากาศก็หนาวลงน้ำลงน้ำหน้าซอยเช้าเด้อเห็นบ่ ลงน้ำหน้าซอยเช้านี่เด้อ โอ้เป็ดน้อยเป็ดน้อยมันดินน้ำเป็ดก็ลงไปกินอันนั้นอยู่เนาะทุกคนเนาะ ไปไปเก็บไข่เป็ดเนาะ เก็บไข่เป็ดเนาะ เก็บไข่เป็ดเนาะโอ้ยสาวปวดแขนไว้ซะหน่อยอุ้มในที่วะ นี่ ซะหน่อยอุ้มในที่วะอุ้มแล้วเนี่ย
มาเหรอ
อ่ะไปหาซะหน่อยเด้อ ให้ซะหน่อยอุ้มไปน้ำกัน
ไปกินไปกินมะขาม
ให้ซะหน่อยอุ้มไปน้ำกัน
กินมะขาม
ไปเก็บไข่เป็ดน้ำกัน
ไปตีไปเก็บ น่าเข้าไปเก็บไปเก็บ
มันบ่อยากไป ไป ไปไป อ่ะขนม กินขนมแตกแต่เศร้าๆคนทุกคนเลย ไปเลยไปเลยบ่ไปวะ ไปเก็บไข่เป็ดไปเลย <laughs> เบิ่งเบิ่งแต่นงเสือที่ทุกคนหนาวยัง ฮะโอเคอีหยัง
ไปไหน
เออ อ่ะคุณทุกคนตอนนี้น้องทรายกับกำลังไถนาอยู่พุ่นเนาะไถเฮาสิไถมาดำแค่นี้แหละเนาะทุกคนเนาะ จ้า อู้ตอนนี้ก็หกโมง หกโมงเช้าแล้วทุกคน แดดก็เริ่มออกแล้วโอ้โหว่าสิหนาวหรือสิร้อนมื้อนี้แต่ว่าตอนเช้านี่หนาวแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวไปหาเก็บไข่เป็ดกันเนาะทุกคนเนาะ อ่าเมื่อคืนนี้น้องทรายเผาหมากกะลามกินทุกคน <laughs> แล้วก็มันหนาวเผามันมันหนังเผาหมากกะลามกินกับหมูมันอยู่เนี่ยไป นี่ทุกคนมีของเป็ดใหม่มาอวด <laughs> มีของเป็ดใหม่มาอวดนี่จ้ะ <laughs> เฮ็ดของเป็ดใหม่เฮ็ดข้างๆกันเนี่ยเนาะทุกคนเฮ็ดใส่เป็ดหน่อย เฮ็ดใส่เป็ดหน่อยที่อ่านแหละทุกคน เนาะทุกคนเอาไปค้างเป็ดหน่อย <laughs> เพราะว่าเป็ดหน่อยมันค้างซุมโมบิดอะเนาะทุกคนค้างใส่ซุมโมบิดแหละ มันน้องทรายไทยแหละเราบ่จิ บ่แม่นขาดแล้วล่ะบ่ ไทยแหละบ่หรือขาด อยู่ฝุ่นทุกคน มันหัวมันไทยหรือมันขาด <laughs> น่าจะขาดเนาะทุกคนเนาะ อ่ามันขาดแล้วแล้ว <laughs> ขาดแล้วมีแต่เตรียมหาเห็ดกินแต่ก็ลง กินข้าวปั่นข้าวเช้าแล้วก็ลงไปลำเนาะทุกคนเนาะบัดนี้ไปหาเก็บไข่หน่อยมาเก็บเอาไข่นะ นี่ไปเอาไข่อยู่ในขอกคือเก่าคน <laughs> อีเมมาเกลือหมู <laughs> อีเมมาเกลือหมู ไป เอาจักสามสี่หน่วย ยังอียังอยู่บ่ ยังมีอีบ่ไข่เป็ดเขาไปบ่ฮะ ไข่เป็ดอีเมแล้วก็เข้ามาขอซื้อน้ำแล้วเขาแล้วก็ไปฟักน้ำเนาะทุกคนเนาะ เด้ มีบ่เนาะ กล่องมันเจหันเออหันเนี่ย <laughs> เอาสามหน่วยสี่หน่วยก็พอ เย็นไหมดอก <laughs> ไข่ก็ยังเย็นทุกคนเอ้ย เออเอาไป ออกมา ไปหา ปั่นข้าวเช้ากินข้าวลงดำหน้าก็เนาะทุกคนเนาะ นี่ไล่มาแล้วสี่หน่วยไป ไปเมื่อมันนี่ทุกคนจะได้จะได้เคลียร์เอา เคลียร์เอาร้านมันหนักนะนางเอ้ยอยู่ใส่ <laughs> สบายดี สบายดี <laughs> ปากโมปากไป มาหาถอดไข่กินเขากันทุกคน น้องทรายมันขนกะลงไปเดี๋ยวคน <laughs> น้องทรายมันกะอ้าตาตุบตาโป <laughs> ไปเลยทุกคนหาถอดไข่ก่อน ไอ้ทุกคนลงดำนากัน บอกแล้วว่ามันหนาวหอดแต่หกโมงเจ็ดโมงมามันกะ แดด แดดร้อนนะทุกคน ตอนนี้แดดมาเด้อแดดเริ่มซองชนะนะ ไปกินข้าวไปนำทุกคน ข้าวกับไข่ทุกคนกิน <laughs> ปั่นข้าวปั่นข้าวลงมาให้หน้านำ ไป เริ่มแดดแล้วทุกคนว่าท่านในหอดไปใส่สำแดดมาแล้วเฮ้ย แต่มันสิหนาวเบิดมือมันบ่หนาวซ้ำ ไป นะคะ ขอมกันเลยทุกคน ทอดไข่ <laughs> ของสาวลงนะ พระดำถือไปกินข้าวอ่ะ ถ้าทอดไข่แบบนี้สำคัญนะคะ มียังไงอีก ฮะ โอ้โหเนื้อเขาถือออกมา
พี่มันส่งมายังกับพี่
ขอปั่นมาง่ายๆเลยกินเปรี้ยว ไม่ลำหางแล้วเปล่า ขอกันทุกคน ขอก่อน กินบอสดำนะครับ โป้มือจะเปื้อนมากินหรอก บอกเองเอาเอง
หลัง
นี่
ส่วนนั้นก็ไม่
อันนี้นุกเลย น้องสาวคนเก่งของเรา
อีแดงนี่
นับตั้งแต่สาวก้อนมูด้วยนุกแล้ว จ้ะ ทำได้ได้เว้ยจะดำก็น้องสายจะบอสดำ
อืมน้องใส่ให้ขึ้นไปแปลงของหมูก่อน
เออกินข้าวอยู่นี่
บ่
อืม แหวะ <laughs> มันหนาใหญ่แถวที่บังแดดก่อนทุกคนไม่ได้ไปกินข้าวกับไข่น้ำกัน อืม <laughs> น้องกินข้าวก่อนยังถือลงก็
ไอ้ที่อยู่ให้หน้าเอาบริวารลงมาให้หน้า
หืม
ไอ้ที่อยู่ให้หน้า
จะอยากกินกันมั้ย
อืม เขาอยากอยู่ให้หน้าอ่ะนะ
อืมด่างมือมันถึงยังพาไหม หาสิบเบิร์ดไปแล้ว
เพื่อนก็ไปปัดไม่กิน ใช่อ่ะ
หืม
มันจะติดสิทธิ์มึงสาวหาสิบหาลูก
เราเก่ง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 
โหดร้ายอีหลี
น้ำบัดดำนักเราขึ้นได้เลยอ่ะบัดดำนักจะลงมั้ย
บ่เฮาเฮาเฮาคายเด้เฮาบ่ค่อยสิบ่นนำกินข้าวเฮาคิดได้เฮาเจ็บสมองหั่นเด้ มันก็เลยจักมันโด่งได้จังไดรวดเร็วไวว่า
อ่า
เฮาสิตายเขาเลยติ หาแต่ว่า
อืม
หาแต่ว่าเฮารู้สึกว่าหนาวหันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ หาแต่ว่าน้ำหนักโดด รู้สึกว่าหนารู้สึกว่าตานี่สิบ่ยั่งแหละหาแต่ว่าน้ำหนักค่ะก็บ่ได้เพิ่มขึ้นซ้ำนะ
อืม อืม
สงสัยมันสิมาขอนกันอยู่นะที่ได้ทำนะ
อืม อืมขอทุกคน
เขาจะตกใจมันลง
ขออ่ะ
จังไหนจังได๋ค่ะวะ
อืม
ว่าของเจ้าเท่าไหร่
หกสิบ
ฮะ
หกสิบ
หกสิบ
มื้อเช้านี้หนาวแล้วทุกคน ตอนเช้าๆโอ้ยเป็นยังกับปุ๊บนี่ เป็นจังไดกับปุ๊บนี่ มันแดดซองหนามันหอน ตอนนี้หอนแล้วทุกคน กินไข่ กินข้าวกับไข่มาเลย
บ่ได้เจอสิ่งหล่นไปเจอสิ่งเทื่อหนึงถ้าวิทย์คือสิติดแต่แนวเห็นมันโอ้ยกูอยากกูเสียใจ
อืม
ว่าสิบ่ติดก็ได้ไปดอกติดโดยงาน
มันขึ้นนี่เด็กออกยังสลับ
เด็กเอาผึ่ง ดูไอออนบอกไอออนถือซองผัดไอออนชื่อน้ำมัน
อืม เหรอ
แม่ได้เอาผึ่งแม่ <laughs> ซื้อน้ำแม่พี่ออกว่าวิกเดียวมันบอกกูได้หา
อืม อืม
มันว่าออกเพิงมันก็บอกออกก่อนวิกนี้มันมาบอกแม่อีกออกเพิงอีกมันก็ออก
อืมอืม
อืมตัวเองว่าได้หัวมันมัน
เด็กออกเพิงก่อน
แต่ตัวเองว่าที่หัวมันบอกหลายเถื่อคืออียองเห็นมันออกไปจากตัวเองขึ้นไปขึ้นมา กับตัวเองว่ามันกำลังซ้องเถื่อกับเนี่ยตัวเองว่ามันบ่ทันได้หรอกตัวเองว่า <laughs> ตายก็ออก ไอออนถึงสองพัน
เดี๋ยว กินคำใหญ่ๆเดี๋ยวเลยทุกคน เบิ่งกินเบิ่งเบิ่งกินไปก่อนเลยทุกคน คุณเป็ดเป็ด มาแล้ว
อ้าว
เป็ดหน่อยช่วงนี้มาแล้ว
พี่น้องอย่ามาพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ฝ่าฝ่ากันนี้ไง
อ้าว ยังน้อยหนึ่งยังน้อยหนึ่งทุกคนเนี้ยจังหน่อยเดี๋ยวจังหน่อยจังลง
จะปัดก็ไฟจืนผมว่ามาเซ
อืม
หรือว่าตะไคร้อะนะ
ไข่ยัง ข้าวบริต้มข้าวทอดเอา คำใหญ่ๆเดี๋ยวทุกคนเด้อ ยังคำใหญ่ๆ มันจังเมิดไว้
บ้าไฟตรงเละ โอ้ย เออออนนะ ดูว่า
กินบ่เขา
อืม สองพันดูเราบอกว่านี่มันมันกับบอกทั้งหนาว่าโตเด็กคนเด็กมันฉี่ชัยหนีเด็กออกถึงมันกับบอกเขาคือกัน
กินบ่เขา
ว่าแม่แม่ซื้อน้ำเฮาบ่ซื้อ
อืม
มันบอกแค่วิกเดียวคุณเด็กไอ้
แอ ไอออนไอออนลูกเคยแม่นั่นพุ่นไม่คลอดพุ่น
อ๋อมันจะ จะต้องหาวิกนี้
เออ
อ่ะบี้เฮาเอาก่อนคำหนึ่งบ่เอาคำใหญ่
เด็กออนที่ดูแล้วนี่น้อยมาด้านมานำเรื่อยๆ
กลัวแต่ว่าไอออนเฮานี่
อืม อืม
ด้านหันกระหิมเก่งๆด้านหัน
แค่หน่อย มีออนบ่
อืม
กลัวแต่ไอออน
ใส่แล้วบอก
คำสุดท้ายแล้วทุกคน คำสุดท้าย
เป็ดหน่อยของ
แบบ โอ้แบบ
เรื่องนั้นไอ้น้องพ่อแม่หันซื้อซิ้วว่าซื้อสิบหาซื้อสิบหาไปออกที่ถูก
มาแล้วทางนั้น
เป็น ตัวสิวกายอยู่หรอ
มันนี้เขาสิดำหน้าซีหาคน หาคนมันนี้คือเสียได้อยู่หรอกเขาก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าอืมหาคน
ดำทีทีหรือกะร้ายอยู่แต่ว่าได้กระเดือ
โอ้ ทางนั้นเป็นนางจอบกินอยู่บนทุกคน
แต่ว่าอยู่เรือนี่
ทางนั้นเป็นนางจอบกินกินอยู่บนอีมไป
มันเกลือแสบนั่นสิเก็บมากินก่อน
นี่ แกมากินกับปนตีสละ
อืมแม่จักหน่วยครับ
มะเขือ มะเขือหน่อยเห็นแต่ว่าแม่นบ่
นั่นเลยเออเคยย่างๆนี่น้อยหวานๆหัน
มะเขืออยู่กับโพดนั่นเลยทุกคน โอ้โตโตอีแดงมันเอามาเอามาใบต้นมึง
มาเป็นไง
ดำหน้าต้นปีเดียวแม่นบ่
เออน้าถิ่มไปหันเลย
อืมกระดังงามกกเดียวสองกกแม่นบ่
มันบ่มีอะไร
ปลูกจนอ้อมกระโพด <laughs> เดือกกหนึ่งสองกกค่ะ
ก็คือแบบ
อืม
งามงามมานี่แนวอย่างนี้มันงามมันบอกบัดบัดมันอันนี้มันบอก
เออ บัดมันแน่นมันก็งาม
เพราะว่าเฮ็ดหน้าเด้ออยู่เขาคิดน้ำน้ำแค่นี้ใส่
น้ำเด้อทุกคน
บ่ได้เอามีดมาบ่นี่
ถ้าผมเธอไปป่องใส่กูก็ได้ปิดเอา
กินหม้อหนัก
กินได้บ่ป้าบัดนี้ งั้นฉันเอาไปกิน
อู้เขาเห็นดอกกันนั่นแหละเขาสิไปเอากันมื้อแรกหั่นเด้ดอกขี้เด็กค่ะ
เพื่อนเพื่อนยังไงน่ะ
งามเป็นงามเพื่อนไม่โดด เออมันเป็นดินโขงไปทางนั้น เพื่อนเก่าไม่ท้อง ไม่ทุกคนบัดนี้สิได้ลงดำนาแล้วเด้อ <laughs> สิได้ลงดำนาแล้ววันนี้โอ้พอบกินข้าวแล้วเสอะเอ่อเอาเดี๋ยวกลับไปกลุ่มลำหน้ามันกระจุกเนาะทุกคนนั่งกันแป๊บหนึ่ง <laughs> อ้าย
งานเป็นงานเลยอ่ะ
อืม คุณดอกมันยังหมกได้หลายหนึ่ง
แกเป็นเลยได้หรอ
ไปคุณ เกี่ยมตัวลงดำนาก่อน จุกอยู่ยังจุกเขาอยู่ทุกคนกินเขาไปหลายๆ